ณ เมือง guyharufamily ได้มีฮ่องเต้รูปงามนามว่าไกเฉิน โอ้โห โอ้โห กับฮองเฮาแสนสวยลูกครึ่งญี่ปุ่น นามว่าฮารุโกะ ทั้งสองมีบุตรด้วยกันสามคน คนที่หนึ่งนามว่าองค์คีรินชุน องค์อาจชาตินักรบเก่งเรื่องกำลังภายใน บุตรคนที่สองนามว่าไนร่าเฟย สาวน้อยแสนน่ารักที่ถนัดเรื่องรายรำเป็นอย่างยิ่ง และบุตรคนสุดท้ายเอเดนฮวน หนุ่มน้อยหมัดมึนที่เก่งในเรื่องวิชาตัวมึนเป็นอย่างมาก
两只老虎。
พวกเขาไม่ได้มากันแค่นี้นะ ยังมีคนรับใช้คนสนิทของเขาที่เก่งเรื่องวิทยายุทธไม่เป็นรองใคร วันนี้พวกเขามีภารกิจอะไรที่โลตัสในช่วงตรุษจีนแบบนี้ คนภาคอยากแอบบอกว่าที่นี่มีโปรดีจัดหนักรับตรุษจีน สะอาดเฮงตลอดปี ร่วมทำดีต่อโลกจากยูนิลิเวอร์ ลดราคาสินค้าทำความสะอาดบ้านและของใช้ในครัวเรือนครั้งใหญ่ คุ้มมาก คุ้มเวอร์ นี่แค่แอบบอกนะเนี่ย
พวกเจ้า ตอนนี้เราก็ใกล้ตรุษจีนเข้ามาแล้วนะ เราเนี่ยจะต้องเตรียมพื้นที่เตรียมบ้านของเราให้สะอาดเพื่อต้อนรับตรุษจีน เพราะว่าชาวจีนอย่างเราเนี่ยเรามีความเชื่อว่าก่อนตรุษจีนเราต้องทำความสะอาดบ้านให้สะอาดเพื่อที่จะเคลียร์สิ่งไม่ดีออกจากบ้านไปในปีนี้ และ เตรียมพื้นที่ให้กับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในปีถัดไป
ท่านพี่พูดถูกใจข้ามาก
<laughs>
นอกจากทำความสะอาดบ้านแล้วเนี่ยนะ เราต้องทำความสะอาดที่นอนผ้าห่มหมอนให้สะอาดหอมต้อนรับปีใหม่
อืม
แล้วพวกจานชามช้อนต่างๆเนี่ยนะ พวกเราต้องทำความสะอาดให้สะอาด ปีนี้ของเราเนี่ยจะได้ต้อนรับแบบเฮงๆ
จริงๆด้วยท่านแม่
ท่าทางจะเหนื่อยอีกแล้วพวกเรา
ใช่สิ ต้องเป็นพวกเราที่เป็นคนทำอีกแล้ว
เราแอบนินทาอะไรค่ะ
ไม่ใช่ท่านหญิง พวกข้าแค่ตื่นเต้น เพราะพวกข้าเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก
พวกข้าก็ตื่นเต้นเพราะพวกข้าไม่เคยมาเหมือนกันข้าก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเพราะที่นี่มันใหญ่มาก
โอ้โห จริงด้วย
เราเข้าไปเลยดีกว่า เราไม่ควรปล่อยคนท้องยืนนาน
กินมาก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เราว่างก่อนเจ้าเราเดินไปด้านนู้นไป
เจ้านี่นะขโมยแต่เด็กนะ
โอ้โหมันน่ากินมาก
ฮะ ฮ่องเต้เจ้าจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
เราไปใส่ถุงดีกว่า โอ้โห
เล่นซ้ำเล่นซ้ำเล่นซ้ำ
เชลฟ์ของใช้
ท่านแม่ที่นี่จะมีกระบี่ขายไหมไม่มีมีแต่ภูเก็ต
เฮ้ย
ห้ามห้าม
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
อะไรของพวกเจ้าเนี่ย
เชลฟ์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
ท่านพี่หยุดก่อน นี่มันน้ำยาล้างจานซันไลเลมอนที่เราใช้ทุกวัน เป็นแพ็คดูโอเพียง หกสิบเก้า บาทคุ้มมาก เป็นแกลลอนก็มีนะ แถมตอนนี้เขาลดอยู่เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเองอะคุณพี่
เดินไปก่อนที่รักของข้าเรายังมีของอีกเยอะแยะที่เรายังแนะนำไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเราค่อยแวะมาดู
และเชลฟ์อุปกรณ์ซักรีด
ท่านพี่ หยุดไม่ได้อันนี้เราต้องดู นี่ Breeze เอ็กซ์ แอล แบบผงขนาด สองจุดสี่ และ สองจุดหก กิโล ซักผ้าให้สะอาดหอมทั้งตู้ ต้องมีผงซักฟอก อันนี้เอนไซม์เขาสกัดจากธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ แถมตอนนี้ราคายังลดอยู่เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเองคุ้มมาก และราคานี้มีเฉพาะที่โลตัสเท่านั้นนะคะคุณพี่ขา โอ้โห โอโมพลัสสองกิโล อันนี้ก็คุ้มนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งด้วยนะทุกคน ซักผ้าแล้วก็ต่อด้วยปรับผ้านุ่ม อุ๊ยน้ำยาปรับผ้านุ่มอันนี้คุ้มมาก Comfort Ultra ห้าร้อย มิลลิลิตร แพ็คสองแถมหนึ่งหอมมาก อันนี้เป็นแพ็คประหยัด สองแถมหนึ่งลดเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ของแถมอยู่ในแพ็คแล้วสะดวกมาก หิ้วไปได้ง่ายเลยด้วยค่ะคุณพี่ขา อันนี้ก็ดี ขนาดใหญ่คุ้มค่า Comfort Ultra หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร ราคานี้พิเศษเฉพาะที่ Lotus เท่านั้น เหลือแค่หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเองคุณพี่
เจ้านี่อยากได้ไปหมดทุกอย่างเลยนะ ที่รักของข้า ใจเย็นๆก่อนนะข้าคิดอะไรออกแล้ว พวกเจ้า อย่างที่บอกข้าคิดอะไรออกแล้ว พวกเจ้าทั้งห้าได้เห็นแล้วใช่ไหมที่พวกข้าพาไปในมุมต่างๆได้เยี่ยมชมของต่างๆในสถานที่แห่งนี้และที่ท่านแม่ต้องการ
ว้ายท่านแม่ชอบหลายอย่างมาก
เราต้องการของเพื่อที่จะไปทำความสะอาดบ้านก่อนตรุษจีนโดยที่ข้าจะแบ่งพวกเจ้าออกมาเป็นสองทีมไปเลือกมา ว่าของอันไหนจะถูกใจท่านแม่ ทีมไหนเลือกได้ถูกใจท่านแม่มากกว่า ทีมนั้นรับอังเปาจากข้าไปเลย
พวกเจ้าพร้อมไหม
พร้อม
ไปดูลูกๆของข้านะ
เพราะว่าข้าอยากได้ซาลาเปา
ไม่ใช่
ข้าก็อยากได้ซาลาเปาฉันก็อยากได้ซาลาเปา
มันคืออังเปา
อังเปาพวกเจ้าจะเอาอังเปาซาลาเปาเจ้าได้หมดถ้าซื้อถูกใจข้าถ้าพร้อมแล้ว
เอาซาลาเปา
ไปเลย
คีรินรู้ค่ะที่หมามีชอบคีรินจะทำให้พี่จ๋าได้ซาลาเปา
ชอบเหอเตอร์อากาศ โอ้สักหน่อย ของข้ามีพลัง มาได้ยังไงครับเนี่ย ก็เดินหยิบได้นี่จะใช้ปล่อยพลังทำไมเนี่ย
กักจิบอมปอดเอลต้าห้าร้อย มิลลิลิตร แพ็คสองแถมหนึ่งถ้าไม่ทำอดเงินเดือนแน่
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ยกยกเลยสองคนเลย
โอ้โหพวกเจ้าทำดีมากมีแต่ของที่ข้าอยากได้ เอาไปเลยเอาไปเลย เย้เย้เย้ ได้อ่างเปากันแล้วไปจ่ายตังค์ดีกว่า
คนใช้ของข้า
ฮ่องเต้เข็นรถมาเดี๋ยวนี้
โหพวกเจ้า นี่ลดไปเยอะมากๆเลยจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยพวกเราจ่ายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเองนะลดไปตั้ง สามร้อยหกสิบสี่ บาทโปรดีจัดหนักจริงๆเลยอ่ะ
แต่มันไม่ใช่แค่ถูกนะครับทุกๆคนถ้าทุกๆคนซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลบ้านของ Unilever ครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะรับไปเลยของแถมเยอะแยะมากมายจาก Unilever ครับไม่ว่าจะเป็นกล่องบิ๊กบึ้มสีสันสดใสนะฮะมีให้เลือกสองสีด้วยกันและถุงซักผ้าไซส์ใหญ่ มูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะฮะช็อปกันได้เลยที่ Lotus เท่านั้น
แต่เอียที่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้เลยท่านคิดว่ายังไง
ดีนะเมื่อปีนี้ยังได้ซองแดง
ปีที่แล้วได้ซองวัด ท้ายเป็นเราที่ต้องทำตลอด
ดีมากเลยพวกเจ้าข้าจะบอกว่าโปรจัดหนักรับตรุษจี นสะอาดทั้งปีเฮงตลอดปี ร่วมทำดีต่อโลกกับ Unilever โปรโมชั่นมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าพวกเจ้าอยากได้ของแถมเนี่ยต้องรีบไปนะ เพราะเขาแจกถึงวันที่ สอง มีนาคมเท่านั้น
โอ้
เราท้าให้คุณมารีบซื้อที่โลตัส เพราะว่าโปรโมชั่นคุ้มค่าขนาดนี้พลาดไม่ได้
ท่านยึดหลง ท่านจำโปรโมชั่นได้ไหม
ว่าไงแม่นาง โปรดีจัดหนักรับตรุษจีน สะอาดแห้งตลอดปี ร่วมทำบุญ เออร่วมทำดีต่อโลกจากยูนิอหย่างก่อน
ยูนิลีเวอร์
เออยูนิลีเวอร์โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่เก้ากุมภาแต่ของแถมเฮาแจกจนถึงสองมีนา
โอ้ นานมาก รีบซักเถอะ
เออไป
จะไปเอาของแถม
ไปไหน ยังซักไม่เสร็จเลย จานก็ยังไม่สะอาด ดีนะเดินกลับมาดูเนี่ย
อืม